สวัสดีครับผมกลับกันมาอีกแล้วนะกับกึ่งบ่นกึ่ง Review ก็อย่างที่เห็นนะครับผม Elden Ring Nightreign นั่นเองนะ นักล่ารัตติกาลอ๋อไงยังกับแบทแมน นะหลายคนน่าจะเห็นกระแสของ Elden Ring กันมาสักพักแล้วเนาะกับภาค Nightreign เนี้ยแล้วผมก็มีทำคลิปพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะ ก็ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่พูดถึงความกังวลแล้วก็เหมือนแบบอยากให้คนเนี่ยได้แบบว่า ศึกษาดูนะว่าเอ้ยมันเป็นแนวเกมที่เราอยากจะเล่นจริงๆไหมอะไรพวกนี้นะเพราะว่าผมค่อนข้างกังวลนะแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆว่าคนเนี่ยก็รีวิวแบบว่าโหดเลยอะไปรีวิวกันเลยว่าโอ้ยเกมนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของเขาอะนะเราว่าอะไรเขาไม่ได้เนาะ เพราะว่าทุกคนมันมีความชอบความไม่ชอบ เป็นของตัวเองอยู่แล้วอะเรื่องพวกนี้ผมว่ามันยาก <laughs> มันยากที่จะเอามาตัดสินว่าแบบไหนคือถูกแบบไหนคือผิดเนาะ ถ้าถามผม ผมตอบตรงๆเลยว่าผม enjoy นะผมเล่นมาทั้งหมดบน Steam เนี่ยใช้ไปประมาณ8ชั่วโมง เล่น Steam ไปนะ8ชั่วโมงแล้วก็เล่นส่วนตัวไปอีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้เวลา10ชั่วโมงแล้วเล่นมา10ชั่วโมงแล้วไม่นับ on เกมทิ้งไว้เนาะ ก็เล่นที่เล่นจริงๆอ่ะประมาณ10ชั่วโมงครับเล่นไปประมาณ10ชั่วโมง ก็10ชั่วโมงมันนานมากเลยนะซึ่งไอ้10ชั่วโมงเนี้ย ผมฆ่าบอสไปได้1ตัวครับก็คือบอสตัวแรกโอ้แม่งโคตรยากเลยเกมแม่งยากจริงนะเกมแม่งยากเกมแม่งยาก นะแต่ มันต้องบอกว่ายังไงดีคือความยากของมันน่ะมันก็ make sense นะเพราะว่ามันเล่น3คนไงแต่ประเด็นก็คือ3คนน่ะมันก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจกันสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็วางแผนกันได้เนาะหลายคนบ่นเรื่องเฮ้ยเกมมันเน้นเล่นเป็นทีมแต่ว่าเราสื่อสารอะไรกับทีมไม่ได้เลยนอกจาก mark ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยครับผมก็เห็นด้วยมากๆเลยว่า มันก็สื่อสารไม่ได้จริงๆมีข้อความโยน hello hello ให้กันเหมือนสมัยก่อนคือคนเขาจะบ่นก็ไม่ผิดนะ ผมเห็นด้วยนะเรื่องนี้ว่าเกม มันสื่อสารอะไรกันไม่ได้ไม่มี voice chat อะไรอย่างนี้ เข้าใจ คือเข้าใจทีมงานด้วยเพราะเขาไม่เคยทำมาก่อนเลยไอ้ voice chat อะไรเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่ทำเนาะแต่ว่าเข้าใจผู้เล่นน่ะว่า มันควรจะมีนะ มันควรจะมีนะอะไรแบบนั้นนะมันเป็นเกมที่ เล่น กับปาร์ตี้อ่ะมันเป็นเกมที่เล่นกับปาร์ตี้อ่ะมันไม่ควรที่จะ มาแบบว่าติ๊กแล้วก็เดาใจกัน คือขนาดเกมที่เป็นพวก Battle Royale อะนะ เทียบกับพวกเกม Battle Royale ที่โดดลงตรงนั้นตรงนี้อ่ะ ติ๊กว่าจะไปทางนั้นทางนี้จะไปเป็นทีมอ่ะบางคนมันยังดื้อไม่ไปเลยมันยังจะเล่นคนเดียวเลยมันก็มีครับเกมมัน เป็นแบบนั้นอ่ะเกมนี้ก็เหมือนกันนี่คืออะไรไม่ได้เลยบางคนเขาก็เหมือนมีอารมณ์หงุดหงิดในใจเนาะว่า แม่งไม่ได้อย่างใจอะไรเงี้ยไหนจะเล่นเก่งเล่นอ่อนอีกคือมันมีหลายเรื่องมากๆเนาะ คือถ้าส่วนตัวผมอะ ผมว่าเกมแม่งสนุกนะ <laughs> เกมแม่งสนุกมากเลย เกมแม่งแบบว่าเร้าใจอะยากดีแล้วก็สนุกมากเอาจริงๆก็สนุกมาก แต่ใครเห็นว่าผมฆ่าบอสตัวแรกยังไงนี่คือน่าจะฮามากอะเพราะว่าเล่นมาโคตรนานเลยคือหลักๆผมก็เล่น random คนนะครับแล้วก็มีมาเล่นกับน้องน้องเขาก็เพิ่งเล่นเขาเพิ่งเล่นเขาเพิ่งมาเล่นภาคนี้นะเขาเคยเล่น Elden Ring กันมาแล้วแต่เพิ่งมาเล่นภาคนี้มันก็เหมือนเริ่มใหม่อ่ะมันก็ต้องมานัด basic กันอีก map อะไรเป็นอะไรยังไงต้องไปอะไร ถ้าใครได้ดูไลฟ์ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยต้องคอยบอกตลอดว่าไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะเพราะว่า เกมมันเร็วมากครับสำหรับบางคนน่ะแล้วสำหรับบางคนที่เขาไม่ได้แบบถนัดพวก Battle Royale อ่ะ มันไอ้นี่มากคือขนาดคนที่ถนัด Battle Royale อ่ะยังงง map เลย map มันซับซ้อนนะมันไม่เหมือน map Battle Royale ทั่วไปครับเกมเนี้ยคือเกมมันไม่ใช่ Battle Royale ด้วยซ้ำแต่ว่าแล้วเพราะว่า map แล้ว map มันก็ซับซ้อนเข้าใจไหม มันมีวิธีคิดที่ต่างกับเกมอื่นพอสมควรเอาจริงๆระบบมัน <laughs> ผมว่ามันก็สร้างสรรค์ในแบบของมันนะคือบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ส่วนตัวผมชอบนะมันประหลาดดีมันแปลกๆประหลาดดี คือจะบอกว่าอวยไหมก็ไม่เชิงว่าอวยนะผมว่ามันทำได้สนุกแล้วนะแต่ถ้าจะหาเรื่องให้บ่นอ่ะแม่งมีเรื่องให้บ่นเพียบไปหมด นะอย่างไอ้เรื่องแบบสื่อสารกันไม่ได้อ่ะผมเห็นด้วยอันนึงนะแต่ว่าถ้ามันมีผมก็คงไม่ได้ใช้หรอกแต่ผมก็คงฟังคนที่เขาพูดอ่ะว่าเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ย มันก็คือการเล่นกับปาร์ตี้อะเนาะ communicate กันมันช่วยได้เยอะกับเกมที่แบบเนี้ยล่อมอนออกไปชุบเพื่อนซะอะไรอย่าเพิ่งชุบอะไรเงี้ยมันก็จะได้วางแผนกันผมว่าอันเนี้ยเจ๋งอันเนี้ยควรจะมีนะ อีกเรื่องนึงนะที่น่าจะบ่นมากๆเลยผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะอยากบ่นก็คือ rune แม่งโคตรกำหมัด ผมให้เลย rune แม่งโคตรกำหมัดของจริง เพราะว่าคือเกมเนี้ยมันเป็นแนว roguelite เนาะก็คือ จบตาเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยยกเว้นเงินที่อยู่ขวาล่างแล้วก็ rune เนี่ยจะเป็นอัปเกรดเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเล่นง่ายขึ้นในรอบถัดไป ประเด็นก็คือไอ้ rune พวกเนี้ยมัน random drop ครับมัน random แบบสีเลยสมมติเนี่ยผมใส่ได้สีตัวละครที่ผมเล่นคือ Wider Wider หรือ ผู้สะกดรอย ผู้สะกดรอยเนี่ยใส่ได้คือสีแดง2อันสีน้ำเงินอันหนึ่ง ตานั้นผม drop สีเขียว get ไหมตานั้นผม drop สีเขียวล้วนๆเนี่ย drop สีเขียวล้วนๆก็คือผมไม่ได้อัปเกรดอะไรตัวละครเลยยังไม่พอผม drop สีแดงมาแล้วผม drop สีแดงมา drop สีแดงมาแล้วก็ได้เอฟเฟกต์เป็น เพิ่มพลังโจมตีเมื่อถืออาวุธประเภทดาบสั้น3ชิ้นขึ้นไปมันก็ดูดีนะถ้าคุณชอบเล่นดาบสั้นอะ แต่ว่าคุณลองคิดดิไออันข้างล่างอะ มีไหน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อบุกโจมตีอะแล้วถ้ามันมี op นี้ op เดียวอะ แม่งโคตรกำหมัดจริงนะแล้วมันมีอีกหลายอันครับแบบว่าอะไรอะเพิ่มพลังโจมตีมีดสั้นเนี่ยอย่างอันเนี้ย มีไหพลังเวทเมื่อบุกโจมตีผมนี่แบบฮะ ฉันจะเอาไหพลังเวทไปทำอะไรก็เคลี้ยงใส่ศัตรูได้แหละแต่มันแบบว่า ฮะ <laughs> get ใช่ไหมมันแบบโอ้โห เกมแม่งคือ op มันใจร้ายมากเลยไหมให้ผมพูดตรงๆเนี่ย op บางอันมันแบบมันบวกหนึ่งบวกหนึ่งไอ้อย่างเงี้ยยังพอใช้ได้ช่วงแรกๆเนาะแต่แบบบางอันอย่างเงี้ยเนี่ย แม่งใส่ได้เฉพาะ Revenant หรือผู้ล้างแค้นอย่างเงี้ย คือความสามารถอันบนเนี่ยคือมันเฉพาะผู้ล้างแค้นเนาะคนอื่นใส่แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรคือแบบโอ้แม่ง RNG ใช้ได้แล้วบางอันก็แบบเพิ่มพลังโจมตีของหินขว้างแล้วก็เพิ่มความฉลาดอย่างเงี้ยแม่งคือโหแม่งโคตรเกลือ นี่คือแค่สีแดงนะแล้วยังไม่นับสีอื่นเกลือมาก แล้วคุณเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกับอัปเกรดคุณได้เลยคุณก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะเก็บเงินพอเก็บเงินเสร็จแล้วคุณก็มาซื้อของกับ NPC NPC มันอยู่ไหนวะเอาไม่ใช่อีกห้องนึง <laughs> โต๊ะกลมนี่หลงเหมือนเดิมเลยเกมหลักเกมรองผมหลงเหมือนกันหมดเลยมันจะมี NPC น้องไหนะน้องไหอยู่ตรงนี้ นี่เราก็มาซื้อ ตอนแรกคุณจะไม่มีไอ้ถ้วยพวกนี้นะ คุณจะมีแค่ข้างล่างนี่อีโมดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เสียงปั่นๆเนี่ยสวัสดีช่วยด้วยเนี่ย <laughs> เนี่ยคุณก็จะซื้ออันนี้คือซื้อได้เลยนะอันนี้คือซื้อได้เลยอันไหนมีประโยชน์ก็ซื้อไปใช้ก็ได้ส่วนอันนี้คือสุ่ม อันนี้คือสุ่มสุ่มละ600มันจะสุ่มทุกสีเลย ช่วงแรกอะถ้าคุณอยากจะอัปเกรดตัวละครแล้วคุณแบบลงแล้วไม่ได้รูนที่ดังใจคุณก็คือเอาเงินมาสุ่ม นั่นแหละแต่มันก็คือสุ่มมาแหละแล้วคุณก็จะได้ เพิ่มพลังโจมตีมีดขว้าง <laughs> ผมนี่แบบโอ้ my god เพิ่มพลังโจมตีมีดขว้างว่ะ แม่ง <laughs> กำหมัดจริงนะแต่ส่วนตัวผมขำๆนะแต่มันถ้าปรับให้ดีได้ก็จะดีนะเรื่องรูนอ่ะผมพูดตรงๆเลยเพราะว่ามันมีทั้งอันที่มีประโยชน์และอันที่ไม่มีประโยชน์คืออยากให้ มันทำให้ดูเห็นผลมากกว่านี้อย่างบางอันเนี่ย รูนอันเนี้ยผมชอบมากก็คือมันเฉพาะของตัว Winder หรือผู้สะกดรอยเลยก็คือมันจะทำให้ เมื่อเราใช้ skill พิเศษของอาวุธเนี่ยแล้วเราใช้ดาบใหญ่มันจะมีท่าพิเศษด้วย ซึ่งมันทำให้เท่มันเท่มากมันเท่มากแล้วผมชอบมาก นะผมชอบมาก ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นแล้วก็แบบชัดเจนขึ้น พอมีรูนอันนี้นะ สมมติเราไปเอาดาบใหญ่มาสักอันนึง ดาบใหญ่อะ claymore เนี่ยอะ claymore มา ปึ๊บมี claymore แล้ว อันนี้เป็นลานฝึกนะครับปึ๊บนี่ปกติมันก็จะลากอย่างนี้หรือว่าดึงศัตรูเข้ามาเนาะแต่ถ้าเรามี ท่าพิเศษนี่เราจะนี่ทำอย่างนี้ได้แล้วก็เป็นดาบไฟเจ๋งละผมว่าเจ๋งมากเลยนะผมว่าโคตรเท่เลย โคตรเท่โคตรอย่างเท่ของจริงอันเนี้ย แล้วเนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตีไฟไปอีกบวก12ผมว่า เจ๋งมากใช้ได้เลยผมว่า มันสุดสุดจัด ซึ่งตัวอื่นก็จะมีอะไรแบบนี้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น skill หลัก skill รองนะตะกี้เป็น skill รองใช่ไหมมันก็พวก skill ไม้ตายก็มีเหมือนกันของไวเดอร์ผมก็มีอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้วจะมีไฟเผาที่พื้นค้างเอาไว้อะไรประมาณนี้ รู้สึกว่าจะเป็น อีกสีหนึ่งมั้ง จะเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งถ้าเราอยากเปลี่ยนสีอ่ะเราต้องฆ่าบอสตัวแรกให้ได้ก่อน แล้วเราก็ไปซื้อถ้วยมาแล้วมันก็จะใส่สีอื่นได้เราก็จะเล่นสายอื่นอะไรเขาอย่างอื่นได้เนาะเนี่ยอันนี้ก็คือทำให้เผาพื้นได้มันก็จะ เป็นอีกบิวหนึ่งไป ซึ่งก็น่าสนใจสำหรับผมนะเป็นระบบที่น่าสนใจแต่ประเด็นก็คือคุณแม่งต้องชนะบอสตัวแรกให้ได้บอสตัวแรกอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากเลยแหละผมเห็นหลายคนมันสู้จนเป็นบ้า มันก็ต้องแบบฝีมือนิดนึง แต่จริงๆอ่ะเกมมันมี trick หลายอย่างนะที่ผมเองก็เพิ่งจะรู้ด้วยนะไอ้พวก trick ที่จะช่วยให้เราเล่นน่ะก็คือ มันจะมีบอกอยู่ว่าให้เราอ่านเนาะ ซึ่งถ้าเราใครสังเกตนะมันจะมีรายละเอียดบอสอยู่เนาะตรงเนี้ยว่าบอสมันอะไรยังไงเนี่ยอ่ะบอสตัวแรกมันคืออสูรสามเศียรนะนี่อสูรหลายขาปรากฏตัวปรากฏกายาจากเงาติดดาบโซ่บนหลังเพื่อล่าเหยื่อ เปลวเพลิงวูบไหว พวยพุ่งจากหว่างเขี้ยวบนเศียรอันมากมาย ซึ่งแม่งโหดมากไอตอนที่มันเป็นสามหัวแล้วใช้ดาบอะไรก็มันก็โหดแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากความลำบากก็คือพอมันแยกร่างสามร่างเท่านั้นแหละแม่งชิบหายเลย ประเด็นก็คือสังเกตไอท่อนข้างล่างไหมมันเขียนเอาไว้ว่าเมื่อถูกเงาจำนวนมากจู่โจมแสงศักดิ์สิทธิ์คงหยุดยั้งมิให้ล่าได้ อ่ะมันเป็นเหมือนตัวไกด์นะว่าบอสตัวเนี้ยมันแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับมันแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนผมผ่านผมก็ไม่ได้ใช้อันนี้นะผมใช้ดาบไฟแบบตะกี้แหละแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเราใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะทำให้ร่างแยกร่างมัน cancel หรือเปล่านะ ใครไอ้นี่ก็ลองไปดูเพราะว่าตัวต่อมาเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่าหากต้องการหยุดยั้งก็ต้องวางพิษตัวนี้ก็แพ้พิษมันจะมีสัญลักษณ์บอกเนาะว่าตัวไหนแพ้อะไร เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมีแพ้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะง่ายเนี่ยก็น่าจะต้องไปหาอาวุธศักดิ์สิทธิ์มาสู้กับมัน ก็จะทำ damage กับมันได้เยอะกว่านี้นะ ได้เยอะกว่านี้ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับไกด์สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะ ก็ลองไปดูก็ลองใช้ดู ตอนผมผ่านผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน ผมก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่าว่ามันดูตรงนี้ได้นะ ว่าเราสามารถใช้ธาตุที่ชนะทางมันได้เราจะทำ damage ได้มากกว่านี้ นะ หลักๆก็ประมาณนี้ละมั้งกับประสบการณ์10 ชั่วโมงของผม นะ มัน คือระบบเกมมันโอเคนะเอาจริงๆอ่ะถ้าไปเล่นเล่นจริงๆผมว่ามันสนุกดีนะแต่ผมเข้าใจบางคนที่เล่น Elden Ring มาแล้วก็แบบก็อยากได้ mood เหมือน Elden Ring อ่ะ แบบลงไปใน map สำรวจแต่เกมนี้คือเนี่ยพอมันเห็น map ปุ๊บคุณต้องติ๊ก map แล้วไปทางนี้ไปทางนี้ไปนู่นไปต่อนี่มานี่ไปนี่อะไรเงี้ยรีบมันจะเล่น วิธีคิดวิธีเคลื่อน map มันจะคล้ายๆเกม Battle Royale ครับพอเราทำ object อะไรเสร็จเราก็ต้องเปลี่ยนเราต้องรีบ ผมเข้าใจบางคนที่เขาแบบเขาอยากสำรวจเขาอยากเดินชมบรรยากาศอะไรเงี้ยแต่เกมนี้มันไม่ได้ถูกสร้างมาแบบนั้นนะ คือผมอยากให้ คิดไปเลยว่าเกมนี้มันไม่ใช่ Souls-like อ่ะผมว่าคิดอย่างนั้นน่าจะง่ายกว่าเกมมันไม่ใช่ Souls-like มันแค่มีระบบการควบคุมเหมือน Dark Soul เหมือน Elden Ring เฉยๆแต่ว่ามันไม่ใช่ Souls-like เลยมันเป็นเกม roguelite มันเป็นเกม roguelite ที่มีระบบอัปเกรด <laughs> เป็น เพิ่มพลังโจมตีมีดขว้าง แม่งเอ้ย <laughs> แม่งปั่นจริงนะไอ้เพิ่มพลังโจมตีมีดขว้างเนี่ยเสริมพลังปราณและการคำรามถ้าเราไม่มี skill คำรามแม่งมีประโยชน์ยังไงวะไอ้หินเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนี่ไงมีดขว้างเนี่ยคุณจะมีมีดขว้างเมื่อบุกโจมตีนี่ rune แม่งปั่นจริง ถ้าปรับได้จะดีมาก rune อ่ะถ้าปรับได้จะดีมากแต่อย่างที่บอกแล้วครับนะตอนเนี้ยสำหรับผม enjoy กับมันนะผมสนุกกับมันนะมันก็มีหัวร้อนบ้างครับที่แบบโอ้คนเล่นไม่ดีหรืออะไรเงี้ยคือผมไม่อยากอะไรมากคือถ้าดูในจอมันจะเห็นผมบ่นนะแต่ผมก็เข้าใจนะบางคนมันเพิ่งเล่นอ่ะแล้วเกมมันเพิ่งจะวันแรกเองจะอะไรขนาดนั้นแต่แบบว่ามันก็อดบ่นไม่ได้เนาะเวลาเล่นเกมพวกนี้มันก็หัวร้อนอะไรเงี้ย แต่ มันก็ <laughs> นะ ไม่รู้จะพูดยังไงถามว่าสนุกไหมผมสนุกนะผมก็พูดตรงๆว่าผมสนุกกันแหละผมสนุกกับมันมากเลยเอาจริงๆอ่ะเล่นเพลินมาก สนุกกว่าที่ตัวเองคิดด้วยผมคิดว่าเกมมันสนุกกว่าที่ผมคิดด้วยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ Battle Royale แบบไม่เชิง Battle Royale สิเป็นแบบ roguelite ฟาร์มเพลินๆเล่นเรื่อยๆแต่ว่าพอเล่นจริงๆมันสนุกกว่าที่คิดว่ะอะไรเงี้ยผมลองเล่นคนเดียวแล้วก็สนุกนะแต่ว่ามันยาก ยากจริงต้องตั้งใจเล่นกว่านี้หน่อยแต่ว่า มันก็สนุกมันสนุกกว่าที่ผมคิดพอสมควรเลยนะแต่ถามว่ามันดี best แบบว่าอยากแนะนำให้ทุกคนไหมผมก็ตอบตรงๆว่าไม่เกมมันเฉพาะทางนะผมพูดตรงๆเลยเกมมันค่อนข้างเฉพาะทางถ้าไม่เคยเล่น Dark Soul Elden Ring มาก่อนเลย ไม่เคยเล่นแนว Soul มาก่อนเลย คุณจะไม่ชินกับระบบของเกมเลยก็คือ Stamina ระบบใส่เอาระบบการเลือกอาวุธ move set อาวุธ move set มอนอะไรเงี้ยคุณจะไม่ชินเลยแต่ถามว่าคุณเรียนรู้ได้ไหมผมคิดว่าเรียนรู้ได้ อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่คุณเรียนรู้ได้ ถ้าคุณชอบ คุณอยากจะเล่นกับเพื่อน คุณไม่เคยเล่น Souls เลยเพื่อนคุณเล่น Souls เพื่อนคุณเล่น Elden Ring มาก็เลยซื้อเกมนี้มาคุณเลยซื้อเกมนี้มาเล่นกับเพื่อนคุณเงี้ยคุณไม่เคยเล่น Elden Ring มาก่อนเลย ถามว่าเล่นได้เล่นได้นะ แต่ว่าก็ต้องเรียนรู้ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ move set ค่อยๆเรียนรู้ move set ของอาวุธค่อยๆเรียนรู้ move set ของมอนไปนะ ใช้เวลาเยอะ พอสมควรเลย ผมคิดว่าพอสมควรเลย เพื่อที่จะเข้าใจว่ามันมีประเภทอาวุธอะไรธาตุอะไรอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณเล่น Elden Ring มาก่อนอ่ะ คุณจับปุ๊บผมว่าคุณเล่นเป็นเลย แต่ว่าประเด็นก็คือ คุณเล่นเป็นแล้วอ่ะ มันก็จะมีอาวุธแบบอาวุธแปลกๆอาวุธอะไรแบบ เอ้ยแม่งอาวุธนี้แม่งไม่เคยใช้มาก่อนเลย แต่ว่าพลังโจมตีมันเยอะอ่ะลองใช้ดูอะไรเงี้ย มันก็จะอารมณ์นั้น แต่ว่าถ้าหัดหัดไปเดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ มันก็ชินเองแหละ เพราะว่าจากที่ผมลองเล่นมา ผมชอบเล่นดาบใหญ่ก็ใช้ดาบใหญ่แทบตลอดนะครับ เพราะว่า skill มันล็อกหมดเลยว่าความสามารถไอ้ท่าโหนตะเกียมันได้เฉพาะดาบใหญ่ มันก็เจอดาบใหญ่แทบตลอดเนาะเพราะว่าดาบใหญ่มันเยอะด้วยแหละ ก็ดูไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะ แต่ถ้าแบบอยากจะเล่นคาตานะอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะ ในเรื่องตรงนี้ กึ่งสมอันเนี้ยสมกับเป็นกึ่งบ่นกึ่ง Review จริงๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นคำชมแต่เต็มไปด้วยคำบ่นน่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือผมชอบเกมนะ ผมพูดหลายรอบว่าผมชอบ ผมสนุกนะ มันเหมือนกับการที่เราเล่นเกมที่ไม่ได้ดีมาก แต่ว่าสนุกกับมันนะประมาณนั้น คือถามว่าเกมมัน perfect ไหมเกมมันไม่ perfect เลยนะ เกมอย่างที่บอกมันมีเรื่อง rune เรื่อง voice chat เรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเงี้ย เรื่อง map อย่างเงี้ย map มันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้ random ขนาดนั้นครับ แต่มันมีบางอย่างที่ random นะ แต่มันไม่ได้ random ขนาดนั้นแบบ random ทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่ครับ มันไม่ได้ randomizer ขนาดนั้น map มันยังเหมือนเดิม แล้วก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปบ้างนะ ถ้าได้ลองเล่นก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอะเนาะซึ่งถ้ามัน random ไปหมดเลยplayer value มันน่าจะสูงกว่านี้ ณ ตอนเนี้ย player value มันคือการฟาร์ม rune เพื่อให้ตัวละครเก่งขึ้น กับซื้อ skin นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะไม่มีตังค์ ก็คือซื้อ skin ก็คือฟาร์มเงินในเกมมาซื้อ skin ตัวละคร เปลี่ยน skin ตัวละคร ก็เท่ดีสำหรับผมเท่ดี เป็นอะไรที่เจ๋งใช้ได้เลย หลักๆก็ประมาณนั้นแหละสำหรับ Elden Ring Nightreign นะ คือถ้าจะให้พูดก็คือมันเป็นเกมที่สนุก แต่ว่ามันยังขาดขาดเกินๆอยู่ บางอย่างผมว่าแม่งสนุกมากเลย โดยเฉพาะ fight บอสอะแต่บางอย่างก็รู้สึกแบบว่ามันแบบเราเพื่ออะไรวะ อย่างเช่นเวลาเราชนะบอสอย่างเงี้ย มันรางวัลที่ได้จากชนะบอสมันก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไร มันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอะนอกจากเนื้อเรื่องอะมันถ้ามันให้ Rune พิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราหน่อยก็คงจะดี แต่ณตอนนี้ก็คือเงินที่ได้ก็ไม่ได้เยอะมาก จากชนะนะ คือแพ้กับชนะได้เงินต่างกันไม่มาก ต้องบอกอย่างงี้แพ้กับชนะได้เงินต่างกันไม่มาก เน้นจำนวนรอบอ่ะดีที่สุดถ้าเกิดอยากจะฟาร์มเงินนะครับ แต่ว่า ชนะแล้วน่าจะได้ rune พิเศษสำหรับค่าครั้งแรกอะไรเงี้ย อันนี้มันไม่ได้เลย มันก็ random rune เหมือนเดิม ก็เลยเหงาเงานิดนึง รางวัลสำหรับการชนะมันดูไม่ค่อยมีอะไร อย่างที่ผมบอกบางอย่างมันก็สนุกมากๆ แต่บางอย่างมันก็รู้สึกแบบ หาเรื่องมาบ่นได้เยอะอะเกมเนี้ยมันอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะแบบว่า enjoy กับมันหรือเปล่านะ สำหรับใครที่แบบอยากดู gameplay อยากดูตอนเล่นก็ไปดูได้ในไลฟ์นะครับ ผมไลฟ์เอาไว้แล้ว มีไลฟ์2ไลฟ์เลย Day 1 นี่ผมไลฟ์2ไลฟ์เลยตอนกลางวันกับตอนคืนนะ มีตอนคืนเล่นกับน้องๆนะครับแล้วก็มีฆ่าบอสโชว์ด้วย ตีตูดหมานะ ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะ ส่วนใหญ่เป็นบ่นๆนะบ่นๆชมอย่างเดียว <laughs> ชมว่าชอบ พูดว่าชอบนะคือ ส่วนที่ชอบ ผมไม่ได้พูดเลยเนาะว่าผมชอบอะไร เอาจริงๆส่วนที่ผมชอบมันก็คือวิธีการเล่นที่มันเป็น Dark Soul แหละครับ คือ เอาจริงๆอ่ะนอกจาก Sekiro อ่ะเขาไม่เคยทำโหมด Boss Rush มาก่อนเลยก็คือแบบลุยบอสอย่างเดียวอ่ะซึ่งเกมเนี้ยมันคล้ายๆโหมด Boss Rush นะแต่ว่าก็มี mechanic แบบ Battle Royale มีโดดลงไปหาอาวุธอะไรเงี้ยมันก็แปลกใหม่ดีสำหรับผม มัน คือมันไม่ best แต่ว่ามันสนุกครับมันสนุกได้เราสนุกกับมันได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะถ้าคุณมีเพื่อนเล่นด้วยจะยิ่งสนุกมากๆถ้าคุณเล่นคนเดียวอ่ะ ผมไม่แนะนำเลยถ้าคุณเล่นคนเดียวแล้วไป random party ถามว่ามันพอจะสนุกได้มันพอจะสนุกได้แต่เล่นกับเพื่อนสนุกกว่าครับ เหมือนที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าเล่น Helldiver คุณจะเล่น Helldiver คนเดียวจริงๆเหรอ Helldiver มันสนุกมากเลยนะแต่ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนคุณจะยิ่งสนุกถ้าคุณเล่นคนเดียวคุณจะเล่น Helldiver คนเดียวจริงๆเหรออารมณ์ประมาณนั้นอะ Helldiver ข้อดีมันก็คือคุณเล่นคนเดียวอะ ลงไปใน map คุณยังเปิดไมค์คุยกับต่างชาติคุยกับ community ของเกมได้แต่เกมนี้มันไม่ได้มันไม่มีไมค์ตรงนั้นถ้ามันมีไมค์มี voice chat เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเสริมสร้าง community ได้ดีขึ้นแต่ว่ามันก็อาจจะนำมาซึ่ง toxic ได้ด้วย ก็พูดตรงๆนะเพราะว่าเกมมันเร็วแล้วก็มันมี skill issue สูงอ่ะคือคนเล่นไม่ผ่านมันก็คือแบบโอ้ skill issue อะไรเงี้ยแต่ว่ามันยากจริงไหมมันยากจริงนะมันยากจริงนะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ไอ้พวกเนี้ยที่มันบอกเนี่ยว่าแบบที่มันคอยใบ้มาช่วยคุณเนี่ย ผมบอกเลยโอ้โหตึงจัดอะคุณไปดูสตรีมเมอร์เล่นได้เลยทุกคนแม่งตึงกันหมดอะทุกคนต้องพูดกันหมดเลยว่าบอสตัวแรกทำไมมันตึงกว่าที่คิดเยอะเลยตึงมากตึงมากผมก็ไม่ได้เล่น Souls ไม่ได้เล่นแบบ Elden Ring มาน้อยๆนะผมเล่นมาเยอะนะคืออาจจะไม่ได้เล่นเก่งนะผมไม่ได้เล่นเก่งนะแต่ว่าผมก็พบว่าผมเล่นมาเยอะนะพวก Dark Soul Elden Ring หรือว่าเกมแนว Souls-like อื่นๆอย่างเงี้ย แต่เจอเกมนี้เข้าไปโอ้ติดบอส คือหลักๆที่ผมติดมันไม่ได้ติดเพราะตัวเองหรอกครับผมมันไม่ค่อยตายหรอก หลักๆอาจจะเป็น คือมันเป็นเพื่อนมันเป็นเกมเล่นเป็นทีมอะเนาะมันก็ต้องมีการชุบเพื่อนร่วมทีมมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอสมันค่อนข้างอึดด้วยเพราะว่าเราเล่นหลายคนถ้าเราเล่นคนเดียวบอสอาจจะเปราะบางกว่านี้ละกันนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องบิ้วยังไงถึงจะแบบว่าตีบอสได้เร็วอ่ะแต่ถ้าเราใช้ธาตุที่ตรงเงื่อนไขก็อาจจะเร็วกว่านี้คิดว่าอย่างนั้นนะ น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป นะก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับกึ่งบ่นกึ่ง Review ประสบการณ์ 10 ชั่วโมงกับ Elden Ring Nightreign ของผมนะครับ สนุกมากๆสนุกมากๆคิดว่าหลายคนน่าจะซื้อมาเล่นแล้วก็บางคนก็อาจจะบ่นไปแล้วบางคนอาจจะ refund ไปแล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าพวกคุณไม่ได้ผิดเลยผมพูดตรงๆถ้าคุณไม่สนุกกับมันคุณไม่ได้ผิดนะ มันไม่สนุกได้เว้ยคนเรามันไม่สนุกได้บางทีอ่ะผมเป็นคนที่เล่นเกมฟุตบอลไม่เป็นเว้ยผมเล่นยังไงก็ไม่สนุกผมไปดูเขาเล่นผมก็ไม่สนุกผมก็นั่นมันอารมณ์นั้นแหละครับคนเรามันก็ต้องมีขอบางอย่างที่ไม่สนุกบ้าง แบบ คือไม่ใช่ว่า FromSoftware จะต้องทำเกมที่ถูกจริตเราอย่างเดียวเขาก็ทำเกมไปเรื่อยอะครับคือ FromSoftware ก็เคยทำเกมกากๆสมัยก่อนมาก่อนมันจะมีเกมนึงอะที่เป็นเกมนินจาผมโคตรชอบเลยแต่คุณรู้ป่ะว่า Review มันแย่มากเกมนินจานั่นน่ะ <laughs> แต่ผมชอบมากเลยนะไอเกมนินจาของ FromSoftware โอ้แม่งยังปั่นอะ ไม่ใช่นินจาลอบสังหารนะมันเป็นนินจาแอคชั่นคล้ายๆ Devil May Cry อ่ะถ้าใครรู้จักนี่ก็แฟนตัวจริงนะสมัยก่อนมันมีอยู่เกมนึงเกมนินจาปั่นมาก เริ่มไปเรื่อยแล้วนะก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆก็ช่องของผมเนี่ยก็เติบโตขึ้นมา เรื่อยๆนะจากคนดูนิดๆหน่อยๆ <laughs> ก็ นะ ก็ประคับประคองไปเรื่อยๆเนาะหลักร้อยหลักพัน คือมันเหวี่ยงมากเลยบอกตรงๆเลยวิวช่องผมเนี่ยเหวี่ยงมากๆเลยซึ่งผมก็คง ไม่อะไรหรอกแต่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ดูคลิปมาจนจบผมไม่รู้ว่าพวกคุณดูทุกคลิปหรือเปล่าอันนี้ผมพูดตรงๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะคุณอาจจะดูแค่ Elden Ring คุณอาจจะดูแค่ Expedition หรือบางคนอาจจะดูแค่กันดั้มหรืออะไรเงี้ยผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็เล่นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมชอบที่ผมเล่นนั่นแหละครับผมก็เอามาลงนะผมขอบคุณจริงๆที่ทุกคนที่ ติดตามดูกันนะไม่ว่าจะดูคลิปเดียวหรือเพิ่งเคยดูแวะมาดูหลงมาดูไม่ว่ายังไงถ้าคุณดูถึงตรงเนี้ยผมขอบคุณมากๆนะครับผม อ่ะไม่มีอะไรจะฝากแล้วฝากไว้เท่านี้แล้วกันก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ช่องผมก็ มีระบบสมาชิกนะแต่ก็ไม่มีอะไรให้เลยนะก็เป็นการสนับสนุนกันหรือว่าใครอยากจะ Super Thanks มาก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันแล้วกันนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารแมว ประมาณนี้แล้วกัน นึกอะไรไม่ออกแล้วพูดตรงๆผมนึกอะไรไม่ออกแล้วเพราะว่าเล่นนานจัดๆมันเลยแบงค์ๆนะ นึกอะไรไม่ออกแล้วประมาณนี้แล้วกันขอบคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ